แอดมีคำถามมาถามทุกคนค่ะ ซีรีส์เกาหลีที่ตกทุกคนได้ หรือที่ทุกคนดูเป็นเรื่องแรกเนี่ย ทุกคนจำได้ไหมคะว่าดูเรื่องอะไร ส่วนแอดเนี่ยสำหรับซีรีส์เกาหลีที่ทำให้แอดเปิดโลกของการดูหนังเลยก็คือ My Love from the Star หรือชื่อไทยที่เป็นที่รู้จักก็คือ ยัยตัวร้ายกับนายต่างดาวนั่นเองค่ะทุกคน แอดเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คนที่อยู่วงจรของซีรีส์เกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยต้องเคยดูแน่ๆเลยค่ะ ตอนนั้นแอดจำได้เลยค่ะ แอดดูแบบพากย์ไทยในโทรทัศน์ที่ฉายออกช่องหลากสี ตอน 10 โมงและฉายแค่วันอาทิตย์เท่านั้น ถ้าหากวันนั้นมีเป็นวันพิเศษหรือมีถ่ายทอดสดอะไรที่พิเศษเนี่ยก็จะถูกงดฉาย เท่านั้นแหละแทบจะลงแดงเลยค่ะทุกคน โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นแนวดราม่าโรแมนต์แฟนตาซีนำแสดงโดยนักแสดงแถวหน้าประกอบด้วยคิมซูฮยอน ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นนักแสดงที่มีค่าตัวที่สูงที่สุดในเกาหลีเลยใช่ไหมคะทุกคน ตัวแม่ของวงการยัยตัวร้ายอย่างจอนจีฮยอน ที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังคงความสวยอยู่เหมือนเดิม ยูอินนา อันแจฮยอน หรือหนุ่มหล่อลุคอบอุ่นอย่างปาร์คแฮจิน ย้อนรอยกันหน่อยค่ะทุกคน ซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะเล่าถึงตัวละครพระเอกนะคะที่มีชื่อว่าโดมินจุน เขานั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกมาเป็นระยะเวลานานถึง 400 ปี เพราะฉะนั้นทักษะการมองเห็นและการได้ยินของเขานั้นจะทำได้ดีกว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ย 7 เท่า ทำให้เขามักจะได้ยินหรือเห็นในสิ่งที่เขาไม่ต้องการเสมอ และเขากำลังจะมีแพลนที่จะเดินทางกลับดาวของตัวเองภายใน 3 เดือนนี้ แต่นั่นแหละค่ะ โชคชะตาของหนุ่มต่างดาวเพิ่งจะได้เริ่มต้นขึ้น เพราะโลกเนี่ยก็ได้เหวี่ยงดาราสาวคนสวยอย่างชอนซงอี ที่มีแอนตี้เยอะกว่าคนที่รักเธอ เธอมักจะถูกกล่าวขานว่าเธอเป็นดาราที่สมองเท่าเม็ดถั่ว ไม่ฉลาด หลงตัวเอง แถมนิสัยเสีย โห หนักเอาการเลย เอาจริงๆในช่วงแรกเนี่ย นางเอกก็มีความหัวสูงอยู่จริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะตอนที่เจอกับมินจุนครั้งแรก ซงอีก็คิดไปเลยค่ะ ว่ามินจุนเนี่ยคือแฟนคลับที่คอยตามตื้อเธออยู่ แต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่ค่ะ ก็คือพระเอกเนี่ยไม่ได้มีความสนใจอะไรในตัวของซงอีเลย แต่เพราะทั้งคู่เนี่ยบังเอิญอยู่คอนโดชั้นเดียวกัน และห้องข้างๆกันอีกด้วย ท่านยังไม่พอนะคะ ทั้งคู่เนี่ยยังต้องเจอกันในมหาลัย เพราะพระเอกเนี่ยก็เป็นครูที่มหาลัย แล้วยังเป็นคนที่ปรับให้นางเอกเนี่ยสอบตกด้วยค่ะ พอข่าวว่านางเอกเนี่ยสอบไม่ผ่านออกไปเท่านั้นแหละ นางเอกก็โดนแบบแอนตี้ลงฉ่ำๆไปเลยค่ะ แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วนิสัยของนางเอกน่ะเป็นคนที่โก๊ะโก๊ะมีนิสัยโก๊ะโก๊ะนะคะ เป็นคนที่ติ๊งตองพอสมควรหน่อย แล้วก็มีความเป็นตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะ น่ารักดีนะคะนิสัยนางเอกเรื่องนี้น่ะ มาพูดถึงคนที่อยู่รอบตัวของซงอีกันดีกว่าค่ะ คนแรกเลยคือพระรองลีฮียอง พระรองที่แสนดี พระรองที่แท้ทรูเลยล่ะค่ะคนนี้ เพราะเขานั้นหลงรักซงอีมาตั้งแต่สมัยเรียน รักเธอมา 15 ปี แต่ซงอีก็บอกเขาว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทมาตลอด แอบเห็นใจพระรองอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เขารักซงอีเนี่ยไม่น้อยไปกว่าพระเอกเลย อันนี้คือความจริงที่ไม่สามารถแก้ได้ค่ะ ตัวของซงอีเองก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเซมี ตอนแรกแสนดีมากเลย มาอาบพิษตอนกลางเรื่องนะคะ เพราะว่าความน้อยใจเป็นเหตุ เพราะเซมีมักจะเป็นรองซงอีอยู่เสมอ ทั้งในเรื่องความรักที่เซมีเนี่ยมีให้กับลีฮียองนะคะ ถ้าบอกว่าฮียองเนี่ยรักซงอีมา 15 ปี เซมีเนี่ยเขาก็รักฮียองมา 15 ปีเหมือนกันค่ะ หรือแม้กระทั่งบทละคร ตัวของเซมีเองน่ะจะได้บทรองจากซงอีเสมอเลย เธอเนี่ยมักจะรอคอยโอกาสนะคะ ที่มันเป็นวันของเธอสักทีนะคะ สุดท้ายแล้วชีวิตดาราของซงอีจะต้องหยุดลง แบบไม่มีใครจ้างงานด้วยเหตุว่าฮันยูราที่เป็นดาราคู่ปรับของซงอีเนี่ยได้คิดอย่างเป็นปริศนานะคะ แล้วซงอีเนี่ยก็เป็นผู้ต้องสงสัยของชาวเน็ต เธอจึงถูกถอดงานและตกอยู่ในสภาวะตกงาน ชีวิตนางเอกเรื่องนี้เนี่ยก็คือเฮอริเคนสุดๆเลยค่ะ ตกงานไม่พอยังจะมีคนตามทำร้ายอีก เพราะตัวของซงอีเองนั้นได้รู้เห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ก่อนที่ฮันยูราจะคิดอย่างปริศนา มันมีกลิ่นแนวสืบสวนเล็กๆอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งด้วยสถานการณ์นี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ซงอีเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับมินจุนบ่อยขึ้น เยอะขึ้น แล้วก็เกิดมีความรู้สึกความรักต่อกัน แต่มันก็มีอุปสรรคอีกนั่นแหละค่ะ เพราะพระเอกไม่ใช่คนธรรมดา และจะต้องกลับดาวของตัวเองเนี่ยภายใน 3 เดือนแล้ว จะบอกว่าดราม่ารายของเรื่องนี้เนี่ยก็สุดเหมือนกันค่ะทุกคน หวานก็หวานฉ่ำนะคะ ดราม่าก็ดราม่าฉ่ำเลย รวมๆแล้วก็คือกลมกล่อมสนุกดีค่ะ ใครที่เคยดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ มาคุยกับแอดได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ No Why No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน